ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดี พารวยสุขูสุคนนะครับรอบนี้ก็มาตามต่อกันอีกนะครับ ลาวพัฒนา บ่าวแหลมนะครับ ครับของบ่าวแหลมรอบที่เมื่อคืนนะครับเขา เลขออก <coughs> แต่ละผลหวยลาวห้องอยู่ใส่ ครับ เลขออกเก้าสองหนึ่งนะครับ <coughs> เก้าสองหนึ่งหกเก้าเจ็ดครับ <coughs> เก้าสองหนึ่งหกเก้าเจ็ดครับเลขล่างออกหนึ่งหกนะครับ สอง ตัวไทยนะครับบนนะครับออกเก้าเจ็ดนะครับ ครับเราก็มาตามต่อกันรอบใหม่นะครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ ของบ่าวแหลมเขาหกหนึ่งนะครับเขาตัวกลับนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับ บ่าวแหลมไปตัวเลขแค่หก หกหางนะครับ อันนี้ก็วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบแปด สิงหาคม ลาวพัฒนา บ่าวแหลมนะครับ หรือว่าเซียนปาตันครับพูดเดียวกันนะครับ เลขเพื่อนเขาดีนะครับบ่าวแหลม บ่าวแหลมนะครับ <coughs> ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ เบิ่งข้อมูลของบ่าวแหลมก่อนครับ ดูข้อมูลบ่าวแหลมก่อนครับ ครับได้ส่งมาให้แล้วเด้อครับเด้อผมก็ ติงแต่งเมื่อกี้นี่ครับ วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ สองเก้า สองศูนย์ สามเก้านะครับ สามศูนย์ สี่ เก้านะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ บ่าวแหลมเด่นให้นะครับ บ่าวแหลมเด่นให้ เก้าสี่นะครับ ติดเก้านะครับมีสามเก้านะครับ ครับบ่าวแหลมเด่นให้นะครับ หลักเก้านะครับมีสามเก้า เก่ามาแรงครับบ่าวแหลมว่าเก่ามาแห้ง ชนกันนะครับกับของเซียนนาดีวิ่งเก่านะครับ <coughs> นี่ครับของเซียนนาดี <coughs> เน้นล่างนะครับเก้าเน้นล่าง เขาก็ต้องบนล่างไว้นำนะครับตัวเลขแต่ละ อันบ่แม่นว่าเฮาสิ บ่นี่ไว้เฮาก็ต้องบนต้องล่างไว้นำเด้อครับเด้อเพราะว่ากันพลาดนะครับ ครับ ลองศูนย์นะครับ ครับให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับบ่าวแหลมนะครับ นำเสนอแนวทางตัวเลขมาให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันอีกนะครับ ครับสำหรับวันศุกร์ที่สิบแปดสิงหาคมนะครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ เด่นที่เก้านะครับ เด่นเก้า รองศูนย์นะครับจับคู่ก็มีสองเก้า สองศูนย์ สามเก้านะครับ สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆปังๆไปนำกันกับ ตัวเลขลาวพัฒนาของบ่าวแหลมนะครับ ครับจับหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ เอาขอให้ปังๆอีกบ่าวแหลมนะครับตัวเลขบ่าวแหลม มีอยู่หกคู่นะครับ ตัวเลขบ่หลายเด้อพี่น้องหกคู่นะครับ บ่าวแหลมปล่อยมาให้หกคู่นะครับเพิ่นเด่นให้สามคู่นะครับ เส้นในดีเห็นเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้นะครับขีดเส้นใต้ไว้ก็เลยเด่นเป็นตัวเด่นเพราะว่าเก้า เพิ่นที่จริงเพิ่นเด่นตัวนี้นะครับสีเก่าแห้งนะครับแต่เห็นเพิ่นขีดเส้นใต้สีแดงไว้สองเส้น ก็เลยต้องว่ามาแรงนำกันนะครับ เอาไปเลยสามคู่นะครับกันผัดนะครับ เน้นๆสามคู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขอให้พี่น้องเข้าโศกมานกันไปสุขสุขคนรอบวันศุกร์นะครับเด้อให้มีเฮให้ปังๆกันสุขสุขคนครับสวัสดีครับ